สวัสดีครับอยู่รังเกรเดอร์ Excavator Truck ครับสวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ทุกท่านครับเจอกันอีกหนึ่งคลิปครับ คลิปนี้มาเปิดหน้างานใหม่เนาะ หน้างานลาดยาง กับเจ้าคลาสสิก John Deere เจ็ดเจ็ดศูนย์ เอ ครับ เปิดหน้างานใหม่ลาดยางเนาะ กับเจ้าคลาสสิกนี่อันดับแรกก็ เคลียร์ลิงกันครับนี่ ปาดหญ้าวัสดุออกก่อน เจ้าคลาสสิก เกรดเดอร์ในตำนาน <laughs> รุ่นปราบเซียนครับนี่ <laughs> รุ่นนี้เด็กๆรุ่นใหม่หนูๆรุ่นใหม่คงขับไม่ได้แล้วครับ <laughs> เขาทำมาไว้ให้ผมโดยเฉพาะ เกรดเดอร์ John Deere แน่เจ็ดเจ็ดศูนย์ เอ ก็ขับใจเย็นครับ ขับใจร้อนไม่ได้ โอ้มีปลาปลาด้วยตัวนี้ เย้ปลาปลามีในป่า นี่นี่ปลาปลาใช่ไหมนี่ อยู่ในป่าครับปลาปลาเนี่ยแน่นอนจริงๆ เส้นไปผามะนาว เส้นไปปราสาทคณาเนาะผามะนาว เจ็ดเจ็ดศูนย์ เอ รุ่นคลาสสิก เคลียร์ลิงก่อนครับนี่ ก็จะเป็นระบบสวิตช์ นะครับเป็นระบบสวิตช์บล็อกแป๊กเนาะ งับอันนี้ความหงายใบมีด อันนี้สไลด์ซ้ายขวาเนาะ ตัวนี้ขยับเฟรมใบมีดเนาะ ตัวนี้วงเดือนนี่ปลาปลาเนี่ยปลาปลาเนี่ย อันตรายนะเนี่ยอันตราย ช่วงนี้ก็ทำงานคนเดียวไปก่อนเนาะ <laughs> ไม่มีเพื่อน <laughs> คนเดียวสองคันไปเลยครับ สามสองศูนย์ เวอร์ชันสอง ย้ายมาแล้วครับแต่จอดรอก่อนเราขับรถเกรดอยู่เลยไม่ได้ไปขับแมคโครเนาะ เหมาไปเลย คนเดียวเส้นนี้ สามกิโล <laughs> เป็นงานสร้างเนาะ งานสร้าง งานนี้น่าจะใช้ดินเยอะครับ โอ้ปลาปลาเบลอเลยครับนี่ ปลาปลาเบลอเลยนี่ โดนนี่เป็นเรื่องแน่ครับ ขอเคลียร์ลิงไปก่อนครับช่วงนี้ มาใหม่ๆเนาะ <laughs> โอ้ยังไม่ได้ถ่ายรูปก่อนทำเลยครับเอาก็คลิปนี้ขอจบแค่นี้ครับ ขออนุญาตขออนุญาตถ่ายรูป ก่อนทำก่อนครับ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามครับ ไปเจอคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ